อืม
อืม
เสียงขา เฮ็ดถึงซอดจ้ะพี่น้อง โอ้ย เห็ดแดงค่ะ เห็ดแดงใหญ่ หนึ่งดอก
โอ้เห็ดละโงกครับ
ไม่ต้องขาวนะ
สั้นนะครับไทยสะดุดเนี่ยครับ
กะสิรุดตากะสิกิ่งความค่ะพี่น้อง สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
พบพอกับสามบาตานคือเก่านะคะ
ครับ
มื้อนี้กับวันที่เก้ากันยาเนาะค่ะหกหาค่ะพิกัดกับอำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยาคือเก่าค่ะพอตาสองค่ะพี่น้อง เก็บตาสองนะคะเนาะ
ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ
เห็ดละโงกไข่เหลืองค่ะพี่น้อง
พอนะครับ
เห็ดละโงกไข่เหลืองเลยก็มาพออันเห็ดผึ่งอัน นกยุงเนาะค่ะ ค่ะเป็นหมู่ค่ะ เลี้ยงกันสรุป อยู่ใกล้กันเนาะ อืม
อืม
เสียงขา
โอ้อีกดอกหนึ่งครับ
ตาสองมาค่ะ ไปรุ่นตาสองน้ำกันเด้อพี่น้อง มาสิพ่อเฮ็ดหยังแน่เนาะค่ะเนาะ ไปไปรุ่นน้ำกันจ้ะ พ่ออยู่ในมาตาเนาะ
ครับ
อย่างนี้ค่ะดอกนี่
เห็ดผึ้งนกยุงนะครับ
เฮ็ดผึ้งนกยุงจ้ะ เลี้ยงกันเลยเนาะบ่าวเนาะ
ครับ
เกิดคันเพิ่นเกิดเพิ่นสิเกิดเลี้ยงกันค่ะเลี้ยงกันงามงามจ้ะพี่น้อง ดอกนึงค่ะ ดอกแข็งดีอยู่บ่าว จะได้สามเสียวตาไปใส่ด้วย พี่น้อง พ่อบอกไง
นี่ครับดอก
อ๋อ
ใหญ่ครับเกิดไว้มือกำปั้น
ที่กำปั้นเบาตามค่ะ เก็บเนาะค่ะเนาะเก็บ อืด
ดอกนี่แม่
ขึ้นนะพี่น้อง
อิ่มนะครับดอกเดียว
ดอกยางไงค่ะพี่น้อง นี่ก็ดอกเห็ดอีกบ้างนะดอกเห็ดอันนี้ไหม เห็ดผึ่งนกยุงค่ะบทอเลยค่ะพี่น้อง เห็ดผึ่งซอดจ้ะพี่น้อง โอ้ยหมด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 อันนี้ตอดเจ็บด้วยค่ะ เห็ดข้าวแป้งค่ะ
ละโงก
สั้นเลยค่ะพี่น้อง
ละโงกครับ
สาวอามยืนโหลด สั้นข้างนอกเบาเนาะ
ครับท่าน จะได้เบิ่งครับ
ยิงสาวอามยืนเอาเลย
วูนครับ อันใดอีกหน่วยหนึ่งนะครับ
ลมเย็นเลยค่ะอยู่ทั้งดอย มันครับ เห็ดผึ่งบ้าวตัน
โอ้ตาห้องแล้วครับ
ฝนฝนไล่แล้วค่ะฝนไล่แล้ว
ที่ได้ ที่ได้เก็บเบอร์กระตานี่
พี่สองเนาะ
อืมครับ
ดอกนี้ก็ เดี๋ยวจะเฮียด้วยตาตาอย่าเฮียด้วยตา อยู่สั้นไหลสาวอามก็ ย่านค่ะพี่น้อง ดอกนี้ อืม เห็ดแดงค่ะ เห็ดแดงใหญ่ หนึ่งดอก
ครับอีกดอกหนึ่ง
ดอกใหญ่แล้ว
สิได้บ่บุพุ่น
ดอกพี่น้องดอกนี้
ย่างยากเลยค่อยๆไปเด้อ
ยางค่ะ อยากคอยยางแล้วว่าตันเนาะ สั้นค่ะพี่น้อง
โอ้เดี๋ยวเห็นเห็ดเผิ่งอยู่ตะลุ่มนะครับ เหลือง
โอ้เบา สูงพร้อมเบา
บ่
สูงพร้อมค่ะ เงินค่ะพี่น้อง ไม่สูงดอกบาน
อันนั้น
บานแล้วค่ะ ดอกนั้นมันเข่าแล้วบานนะเอาไว้
อันนี้คือสิเฒ่าโพดแล้วเนาะ
เอาไว้เป็นเสื้อซะ ดอกห้า ดอกนี้สิได้อยู่กัน โอ้ ฝ่าห่วงพี่น้อง
ป่าห้องนะครับ
คุณย่อเฮ็ดอันนั้นก้อนบ้าตัน เฮ็ดผงสาบดอกนึงค่ะ นี่พี่น้อง หมู่หนึ่งเลยค่ะ
โอ้เห็ดละโงกครับ
มันต้องขาวเนาะ
สั้นนะครับถ่ายสะดุดเนี่ยก็ขออภัยนำเด้อ มองสั้นหัว
สั้นค่ะสะอามกับหนูหยาอยู่ค่ะเก็บกระได โอ้
ขอนั่งกันนะครับ
ตากับตากับสีรุดตากับสีกิ่งความค่ะพี่น้อง ฝนบ่ค่อยตกใส่เพิ่นเนาะก็สีดอกน้อยๆ
ครับ
ดอกบ่ค่อยใหญ่ค่ะพี่น้อง กันเด้อจ้ะ เก็บสากก็ขออภัยเด้อค่ะมันสั่นเนาะ
ครับ
สั่นไหลสาวอามกะยานค่ะพี่น้อง เป็นพาเก็บสาอามโลเด้อค่ะ กอดตาเอาจ้ะ ให้เพิ่งนุ่มๆค่ะพี่น้อง เฮ็ดข้าวแกงจ้ะ เห็ดไข่ค่ะพี่น้อง เห็ดไข่เห็ดไข่โอ้เบา
ใคร
เดะ
ได้อยู่ได้อยู่เอาไปตำ
ต่ำบ่ค่ะ
ครับ
หัวใส่ตองโอ้นั่นเฮงเละเฮงตกหลุดมือค่ะพี่น้อง บ่าวตาลขึ้นไปเอาเห็ดละโงกค่ะพี่น้อง ซ้ำขึ้นบ่ได้สั้นหลายค่ะ จักดอกละเบา
เห็นดอกเดียว
มีจุ่มบ่
บัว
ดอกหนึ่ง ไปแล้วค่ะเห็ดหยังเบา
เห็ด เครื่องครับ แม่นบ่
แม่นเห็ดผึ่งบ่ละเบาตัน
บ่แม่น เห็ดเบี้ย
บ่แม่นบ่ค่ะ
เดี๋ยวมาไกลๆว่าแม่นเห็ดเผิ่ง
ไข่เห็ดละโงกไข่ขาวจ้ะ ปาด ไข่เพิ่น มีดอกตาลมันได้ บ่มีไผมาพ้อเนาะบ่าวเนาะ
ครับ
บานถิ่มเสียดายค่ะ อืม ได้อยู่ได้อยู่เนาะ อีกนิดนึงค่ะโอ้ งามเลยเนาะบ่าวเนาะ
ครับ โอ้ยลงหุ่นอีกดอกหนึ่ง
ดอกนี้ก็ปลูกงามแต่บ่าวตา
งามๆอยู่เนาะ
อืมดอกงามค่ะจ้ะ ขา เห็ดผึ้งตองค่ะ สองดอกเปล่านี่ดอกหนึ่ง ดอกนี้ก็เนาะ โอ้ จุ่มกันค่ะ
โอ้เขาทำ
นี่แดงจ้ะ เห็ดนกยูง ปาด เห็ดผึ้งสาดจ้ะ เบา
โอ้ยเห็ดผึ้งนกยูงอีกครับ
ปาดมึงนะคะแม่บ้าตัน
โอ้งามเนาะ อันที่เห็ดผึ้งหยังบ่น่ะ
เห็ดผึ้งสาดค่ะ
มันน่ะเป็นจูมอยู่เนาะ
อืม
โผล่ขึ้นมาเห็นแต่หัวครับ
มันจะหัวกัน
อืมเห็ดผึ้งครับ ขางามๆ
โอ้ขาบักยาว เห็ดผึ้งสาดจ้ะ
นี่ครับ ลงไปน้ำอัน ห้องน้ำเนาะ ทางน้ำไหล
จุ่มงามๆนะบ่าวเนาะ
ขาใหญ่ครับ
ว้าว ขาใหญ่ๆเลยค่ะ
โอ้ กล้องเกือบหลุดมือครับขอโทษครับ นี่ต้องลงอีกสองบาน
รับออกบานนะ
บาดมือนะครับมือหญ้านี่ระวัง
แม่นจ้ะ ของคอยเก็บเอาจ้ะงานนี้ เห็ดผึ้งตองจ้ะ เบาตัน
สิได้บ่
โอ้ยแมงเพิ่นเจาะไปแล้วค่ะ
เออ
ได้แล้วถึงเวลาเนาะ
โอ้จุ่มหนึ่งครับจุ่มน้อยๆ
งามเลยจ้ะ อีกจุ่มหนึ่งค่ะ
สวย
จ้ะมาเบิ่งผลงานกันค่ะ ตาสองค่ะ ผลงานตาสอง เห็ดผึ่งคือเก่าละค่ะกับเห็ดละโงกเนาะบาวตาลเนาะ
ครับ
นี่ตาแรกค่ะพี่น้อง
ตาแดง
ตาแรกค่ะเอามาสองตาเนาะบาวตาลเนาะ
ครับ
นี่ตาสองค่ะเห็ดรวมค่ะ เห็ดผึ่งรวมเห็ดผึ่งสาดเห็ดผึ่งนกยุงเห็ดผึ่งซาทองเห็ดละโงกเนาะค่ะ เห็ดรวมกัน ที่นี่ซ้ำก็สิลงเมื่อไรเด้อค่ะ ฝนห้ำเนาะบาวเนาะ
ครับฝนก็ตกมาครับ
ฝนก็ตกมาแล้วค่ะ ที่นี่สามก็ สิขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสามบ้านนาเนี่ยเด้อค่ะเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปดีๆต่อไปนะคะเนาะที่นี่สามขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามค่ะ ที่นี่สามสาราพีล่าน้องไปแล้วค่ะ สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ